สวัสดีเจ้าทุกๆคน มา วันนี้หลังจากหายไปหน้าไป2 วันนะเจ้า บ่ได้ลืมกันนะเจ้า คิดถึงทุกๆคนนะเจ้า วันนี้มา ตำมะเขือหรือซุปมะเขือนะเองเจ้า ใส่ปลาทู มีหอมแดงกับพริกทอดด้วยนะเจ้า อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ด ทางเหนือเป็นห้องเห็ดลมเนาะ ทางอีสานเป็นห้องเห็ดกอไข่อย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นผักกับมะเขือ ไอ้มะเขือนะ ไอ้ต้นหอมผักชี ใบสะระแหน่ใบผักไผ่ผักแพรวนั่นนะเจ้า หอมแดงหอมแขก ไปวันนี้ข้าวนึ่งนะเจ้านึ่งเอง เข้าด้วยกันเจ้าทุกๆคน สวัสดีเจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลีลาคนเมืองเหนือนะเจ้า หลังจากหายหน้าไป2 วันนะเจ้าไปทำความสะอาดบ้านให้ยายวันเสาร์เนาะวันติดก็เลยไปวันติดไปงานปอย <laughs> งานขาวดำญาติกันนี่เจ้า ก็เลย ไปมา2 วันคิดถึงทุกๆคนนะเจ้าคิดถึง วันนี้กินข้าวนึ่งอันนี้ก็คือ ซุปมะเขือหรือตำมะเขือใส่ปลาทูนะเจ้า อันนี้เป็นแกงเห็ดแกงเห็ดลมหรือเห็ดไข่เนาะเห็ดตะไคร้ ผักกับก็จะมีผักแพรวไอ้สะระแหน่ ไอ้ผักชีใบเลื่อยต้นหอมผักชี นึ่งเองนะเจ้านึ่งข้าว วันนี้เอาวันอย่างก็ ผ้าขาวบางมาลองหน่อยคุณเตือนถ้ามาลองผ้าขาวบางมันติดในข้าวติดในคางอัน กระติบข้าวเลยนะแล้วก็มันทำให้ข้าวแห้งด้วยเนาะถ้าเขาใส่ที่มันมาแห้ง ไปกินด้วยกันเจ้า พยากินมาหลายวันละซุปมะเขือนี่นะมีเวลาแต่ว่าจะเนี่ยกำมันมีเวลา มา จริงๆจะทำตั้งแต่วันเสาร์อะ ไปทำความสะอาดบ้านคุณยายกันเลยแบบนี้ หอมแดง หอมแขก คุยเยอะ ไปอัน งานศพก็ เป็นญาติใกล้ชิดกันเนาะ แต่ในหมู่บ้านหั้นเปิ้นก็บ่มี ก็โควิดนะ แต่ก็เว้นระยะห่างกันแล้วอะ เพราะเดี๋ยวนี้เปิ้นเลี้ยงข้าวเปิ้นก็บ่ได้กิ๋นกั๋นหั้นเนาะ ใจ๊ข้าวกล่องกั๋นเนาะ ซื้อเห็ดมา มันตี้ไปบ้านยายนะ เปิ้นมาขาย แต่มันบ่มีเห็ดตี้ตุ้มๆ นะ มันมีแต่ดอกบานๆ <coughs> ซื้อมาแล้วก็มาล้าง เอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้ นี่มันเป๋นหยังเนี่ย <laughs> ก็วันก่อนบ่ได้แก๋งเนาะ มีเวลาแก๋ง ผักแพวเก็บในบ้านเนี่ย เฮาปลูกผักหมู่นี้ไว้นี่ดีนะเนาะ บ่ต้องไปเซาะซื้อ แล้วเฮาจะกิ๋นมา เฮาบ่ได้ไปกาด สามารถเก็บมากิ๋นได้เลย มะเขือก็ย่างเตาถ่าน หอมๆ ถ่านกับอันเริ่มจะหมดละ แต่ก่อนซื้อสมัยของตานั่นเปิ้นทำเผาเนาะ หลายปีแล้วนะ <coughs> เหมาเปิ้นมาทีนึง 20-30 ถุง มาใส่โอ่งไว้ ตาแกเหมือนเนี่ยละ แกมาเผากันละวันนี้ ตาคนนั้นนะ จนเผาขายนะ แกอายุนักแล้วเนาะ แกก็บอกเผาละ นี่ก็มาจัดหลายปีแล้วนะ ก่ำลังจะหมดนะ ปกติก็ใจ๊เต๋าแก๊สทำกับข้าวบ่ได้ บ่ได้นะ นี่เฮาจะเป๋นแบบตุ๋นเมินๆ เนี่ย เฮาก็ใจ๊เต๋าถ่านเอานะ ก็แถวหมู่บ้านตี้บ้านแม่บ่ได้มีใผทำนะ มีคนเผาเขาก็จะไปซื้อเหมือน แซ่บ มะเขือก็หวานหวาน เป๋นมะเขือยาวน่ะ อันไหนก็ได้กิ๋นนะ อันไหนก็ลำ เก็บแต่ฟักทองในบ้านนี่ อยากให้ได้ดอกตุ้มๆอ่ะ เอามาย่าง อยากกินกับข้าวนึ่งลำน่ะ <coughs> ย่างเตาถ่านเอาอันจิ้มน้ำปลากิน <laughs> เหลืออยู่หน่อยนึง ผักชี วันก่อนซื้อผักชีไปเลย อัน ปอก้า มัดขนาดนี้นะ หันอยู่ก็บอกว่า ซื้อ 10 บาท ปอก้าบอกแบ่งเกิ่ง โอ้โห 10 บาทแบ่งเกิ่งขนาดนี้เนาะ ปอก้า อันขอซื้อ 5 บาทได้ก่อน <laughs> พอ 10 บาทกินหมดแน่ 5 บาทก็จะกินหมดน่ะ มันเน่า 5 บาทก็ได้เป็นแพง บางทีเขาก็บ่ฮู้ราคามันเนาะ ซื้อไอ้ใบกะเพราหยังนี่เหมือนกันน่ะ จะกินหมดสักเตื้อ มัดใหญ่ มัด 5 บาท 10 บาทนี่นะ <coughs> มาทิ้งกึ่งหนึ่ง เพราะมันทิ้งไว้เหมือนกับได้เนาะ อิ่ม ข้าวเกือบหมด ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะเจ้า ที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าเนาะ <coughs> เฮาจะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะ เฮาจะเดินจับมือกันไปด้วยกันนะเจ้า ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า